ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิศรานิยายเสียง ช่องของนิยายหลากหลายรสชาติ วันนี้ทุกคนกำลังอยู่กับนิยายเรื่อง ทาสรักบำเรอมาร ประพันธ์โดย วรดร ให้เสียงบรรยายโดย พิศราญ บทที่เก้า ห้าปีผ่านไปไวเหมือนโกหก เสียงเพลงรักโรแมนติกคลอเบาๆที่ทางห้างสรรพสินค้าเปิดไว้ เพื่อให้บรรยากาศดูอ่อนหวาน เนื้อเพลงที่บรรยายความคิดถึงคำนึงหาหญิงสาวผู้เป็นเจ้าของหัวใจ มันช่างตรงใจของดิมิทรีเสียจริงๆ เพราะไม่ว่ากี่ปี เธอคนนั้นก็ยังคงหลบอยู่ในซอกมุมหนึ่งในหัวใจเขา ไม่สามารถสลัดให้หลุดไปได้สักที เด็กที่ไหน ทำไมพ่อแม่ปล่อยมาวิ่งเล่นคนเดียวนะ ดิมิทรีมาตรวจงานตามปกติ เขาเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งผ่านหน้าไปหลายครั้ง ที่สำคัญเด็กนั่นมาคนเดียว ไม่มีผู้ปกครองมาด้วย เด็กหญิงผิวขาว ผมสีน้ำตาลไหม พวงแก้มยุยยุยริมฝีปากอิ่มย้อยแดงสด ไม่รู้สิครับ แต่ไม่น่าจะหลงกับพ่อแม่ ไม่เห็นร้องโยเยเลยครับ อืม ใช่ แต่ฉันมองมาตั้งนาน ยังไม่เห็นมีผู้ใหญ่คนไหนเข้าไปดูยายหนูนั่นเสียที อาจจะเป็นตอนที่คุณดิมิทรีไม่เห็นก็ได้ครับชายหนุ่มปัดความสนใจเรื่องเด็กหญิงคนนั้น เขาเดินตรวจดูงานทั้งชั้น ก่อนจะวกกลับมาที่เดิม เพราะอดเป็นห่วงไม่ได้จริงๆ และเขาก็เจอ เจอเด็กหญิงคนนั้นจริงๆ เด็กนั่นนั่งอยู่บนเก้าอี้ที่มีไว้ให้บริการ ลักษณะเหมือนกำลังจะร้องไห้ เมื่อมือเล็กๆนั้นปาดป้ายไปมาบนใบหน้ากลมป้อมไม่หยุด ดิมิทรีเดินตรงไปหาเด็กน้อย เขาหยุดยืนมองเด็กหญิงกระโปรงผ้าเปรอะเลอะเทอะ เต็มไปด้วยคราบเหนียวๆของน้ำอะไรสักอย่าง คงจะเป็นคราบไอศครีมที่ละลาย เนื่องจากเจ้าตัวรับประทานไม่ทัน ร้องไห้ทำไม หลงทางเหรอ เด็กหญิงช้อนสายตาขึ้นมองดิมิทรี ดวงตาของเธอสีเขียวมรกตและพราวฉ่ำไปด้วยน้ำตาใสๆ แล้วค่ะ ไม่ได้หลงทาง ดีมากแค่กลัวมัมดุ ดีมากหนีมาเที่ยวคนเดียวค่ะ แถมทำกระโปรงเลอะด้วย ริมฝีปากอิ่มย้อย ขยับบอกคนแปลกหน้าที่ตัวโตยังกับยักษ์ หนี แสดงว่ายังไม่มีคนทางบ้านรู้ อย่าร้องไห้เลยนะคะ เดี๋ยวไม่สวยรู้ไหม ดิมิทรีย่อตัวลง เขานั่งยองๆบนปลายเท้า และปลอบใจเด็กน้อยที่กำลังนั่งน้ำตาตก ดีมากสวยที่สุดในสามโลกค่ะ มัมบอกไม่ต้องมาโกหกให้ดีมาเสียกำลังใจหรอกค่ะคุณลุง นัชชาวีเชิดหน้าขึ้น เธอยื่นริมฝีปากออกมายืดยาว และต่อว่าคนแปลกหน้าชอดชอด สวยสิ ลุงไม่เถียง แต่หากหน้าเลอะความสวยก็ลดลงไปกว่าครึ่ง มัมบอกไว้ไหมล่ะ ดิมิทรียอมเป็นลุงให้เด็กผู้หญิงที่น่ารักสุดๆในสายตาเขา หยุดร้องก็ได้ค่ะ แต่กระโปรงเลอะจะทำไงดีคะ ไม่ยาก เดี๋ยวหาชุดเปลี่ยนให้ใหม่ แล้วเอาชุดนี้ไปซักแค่นี้เอง ชายหนุ่มไหวไหล เขาหยัดกายลุกขึ้นยืน โดยช้อนอุ้มเด็กหญิงร่างอวบๆไว้ในอ้อมแขนด้วย สองคนต่างเพศต่างวัย หัวเราะต่อกระซิกไปตลอดทาง และมีสายตาหลายร้อยคู่มองตาม เมื่อเป็นความเหมือนที่แตกต่าง แต่ลงตัวและเหมาะเจาะ เหมือนเนาะ หากใครบอกว่าแม่หนูนั่นเป็นลูกสาวคุณดีมิทรี ก็คงมีคนเชื่อ ไม่ว่าจะสีผมโครงหน้า สีตา ถอดมาอย่างกับแกะ ยกเว้นเพศแค่นั้นแหละ กาดที่เดินตามพากันวิพากษ์วิจารณ์ เสียงซุบซิบดังอยู่นาน แต่ก็หาบทสรุปไม่ได้ เมื่อมันไม่มีทางเป็นไปได้เลย เนื่องจากดิมิทรียังไม่มีเมีย เพราะฉะนั้นเรื่องลูกตัดไปได้เลย เอ หรือว่าจะแอบไปไข่ทิ้งไว้ที่อื่น มันมีความเป็นไปได้ หากแม่ของเด็กไม่มาแสดงตัว แต่ผู้หญิงคนไหนในรัสเซียจะไม่รีบฉวยโอกาสเช่นนี้ล่ะ หากหล่อนเกิดท้องขึ้นมาจริงๆ คงรีบแจ้งมาโพลธนาเชียวละ เพราะมันหมายถึงอนาคตแสนสดใส จะได้นอนกลิ้งเกลือกบนกองเงินกองทอง สบายไปตลอดชีวิต ณัชชาวีเริงร่า เธอสนุกสุดๆ เมื่อคุณลุงพาเดินเที่ยวในห้างใหญ่ๆ ที่ตัวเองแอบชะเง้อมองมาแสนนาน ไม่เคยมีโอกาสได้มา เพราะมารดางานยุ่ง มัมขายขนมค่ะ อร่อยที่สุดในสามโลกเลยค่ะ มือป้อมๆโบกไหวๆ เธอยกยอมารดาให้ชายหนุ่มแปลกหน้าฟัง ว่างๆจะแวะไปชิมนะ ขี้โม้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ดิมิทรีสัพยอกเด็กหญิง เขายิ้ม เมื่อหน้าที่ร่าเริงอยู่เมื่อสักครู่หงิกงอลง มัมสอนดีมาห้ามโกหกค่ะ เพราะถ้าเป็นเด็กดื้อ เด็กพูดโกหกจะไม่มีใครรัก เพราะฉะนั้นดีมาพูดแต่ความจริงค่ะ มัมทำขนมอร่อย มีแต่คนต่อแถวซื้อยาวเป็นมาเลยค่ะ ณัชชาวีพูดตามที่เห็น แต่ที่เธอไม่รู้คือ ลูกค้าส่วนมากเป็นผู้ชาย และตั้งใจมาขายขนมจีบให้แม่ค้าคนสวย ถึงจะมีลูกติดแล้วหนึ่งคน แต่นีรนาทก็ยังงดงามสมวัย แถมยังขยันทำงานตัวเป็นเกลียว จนมีร้านเครปเล็กๆเป็นของตัวเอง รอยยิ้มของนีรนาทเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากได้ และเธอก็ยิ้มไม่บ่อยนัก ได้ ลุงจะแวะไปชิม หากอร่อยจริงจะให้มาขายในนี้ เราจะได้เจอกันบ่อยๆดีไหม อย่าหลอกเด็กนะคะ ให้มามาขายในนี้จริงเหรอคะ ดีมากชอบ ดีมากชอบ ในนี้สวย แล้วก็มีของเล่นเยอะแยะด้วยค่ะ ณัชชาวียิ้ม เธอเบิกตาโตๆ รีบถามชายหนุ่มที่ยอมยกให้เป็นลุงเสียงใส จริงสิ ลุงไม่เคยโกหกเหมือนกัน <laughs> มัมลุงสอนนะคะว่าห้ามโกหก เด็กน้อยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เธอเอียงคอมองคุณลุงใจดีดวงตาพริบพราว เหมือนมีเกล็ดเพชรฝังอยู่ในหน่วยตาคู่นั้น จริงสิ ดิมิทรีขมวดคิ้ว เขาคิดอยู่ว่าเด็กผู้หญิงตรงหน้าเหมือนใครสักคนที่เขาเคยเห็น มาฉุกใจเอาตอนที่เด็กคนนี้พูดถึงมารดาตัวเอง ใช่สิ เขาเคยเห็นรูปมาดามโรสตอนเด็กในชุดกระโปรงบานฟูฟ่อง และเขาโครงหน้าแบบนี้เลย ลุงคะ ชุดนี้สวย ขอดีมาเอากลับบ้านด้วยได้ไหมคะ หน้าใสๆขึ้นสีระเรือ เด็กน้อยจับชายกระโปรงม้วนไปม้วนมา เพราะชุดสวยๆจนเกินกว่าจะตัดใจส่งคืน ได้สิ ลุงซื้อให้ มีอีกนะ ลุงเตรียมไว้ให้แล้ว ดีมาแต่งตัวแบบนี้เหมือนตุ๊กตาบลาย ลุงไม่เคยเห็นเด็กที่ไหนน่ารักเท่าดีมาเลยนะคะ ดีมารู้ค่ะ ว่าตัวเองสวย มีแต่คนชมบ่อยๆ เพิ่มลุงมาอีกคนก็คงไม่แปลก เสียงคุยโอของเด็กหญิง มันทำให้ดิมิทรีอารมณ์ดี เขาเปิดปากหัวเราะร่า จนมีแต่คนเหลียวมามอง และอมยิ้มไปกับความน่ารักของคนทั้งคู่ ห้าปีที่ผ่านมา แม้ดิมิทรีจะพยายามทำตัวเหมือนเดิม สนุกสนานไปกับสิ่งรอบกาย เปลี่ยนคู่ควงเป็นว่าเล่น แต่ไม่มีใครรู้ ตอนถึงจุดสุดท้าย เขาต้องมโนภาพของนีรนาทขึ้นมา ไม่อย่างนั้นคงได้ล่มปากอ่าว เพราะอารมณ์หนุ่มกลัดมันเหือดหาย หมดอารมณ์ไปดื้อๆ และเขาก็ค่อยๆละเลิก ลดการเปลี่ยนคู่นอน จนแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำในช่วง สองถึงสาม ปีหลัง จนทำเนียบคาสโนวาที่ตนเองเคยอยู่แถวหน้า ตอนนี้ดิมิทรีตกอันดับและเกือบจะถูกลบชื่อออกไปด้วยซ้ำสองลุงหลานนั่งทานขนมและมองดูคนเดินไปเดินมา เป็นภาพที่ชวนมอง เหมือนคุณพ่อพาคุณลูกสาวมาเที่ยวห้าง เพราะคุณแม่คนสวยติดธุระเลยมาด้วยกันไม่ได้ หน้าของคนทั้งคู่ละไม้คล้ายกัน จนไม่แปลกที่จะมีคนเข้าใจผิด และข่าวลือเรื่องท่านประธานพาลูกสาวมาตรวจดูกิจการ ก็ขยายไปในวงกว้าง จนอาจจะไปเข้าหูมาดามโรส ลุง ดีมาต้องกลับแล้วล่ะ หายมานานแล้วเดี๋ยวมัมเป็นห่วง ถึงจะอยากอยู่เที่ยวต่อ แต่เธอรู้ดีว่าวันนี้เกเร และมันอาจทำให้มารดาคนสวยเป็นห่วง ณัชชาวีจึงต้องตัดใจ รีบกลับก่อนที่นีรนาถจะมาตาม เดี๋ยวลุงไปส่งเอง แวะชิมขนมแม่เราด้วย มาครั้งหน้าแจ้งเคาน์เตอร์ตรงนั้นนะ ให้เขาบอกลุง ลุงจะพาดีมาไปทานขนมอร่อยๆอีก ชายหนุ่มชี้จุดประชาสัมพันธ์ บอกเด็กหญิงให้รู้ หากเธอมาเที่ยวอีก เขาจะได้พาเธอเที่ยวชมทั่วห้างสรรพสินค้า และทานขนมอร่อยๆ ค่ะ ณัชชาวียิ้มแป้น เธอโน้มหน้าของดิมิทรี และกดจมูกตัวเองหอมแก้มชายหนุ่มเป็นการตอบแทน ที่เขาพาเธอเที่ยว และทานไอศครีมสุดโปรด เหมือนกระแสไฟพุ่งเข้าสู่หัวใจ เหมือนมีเยื่อใยบางอย่างที่ดิมิทรีไม่สามารถรู้ได้ แต่เขาจะต้องค้นหาว่าทำไม ถึงเกิดความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาปุบปับ มือแข็งแรงโอบรัดลำตัวอ้วนกลม เขาจรดปลายจมูกบนพวงแก้มอิ่มของเด็กหญิง ความรู้สึกเต็มตื้นและอบอุ่น แผ่กระจายโอบล้อมรอบตัว เมื่อมีเด็กหญิงแปลกหน้าอยู่ในอ้อมกอด ไปเถอะ บ้านอยู่ไกลไหม ลุงจะได้เอารถยนต์ไปส่ง ดิมิทรีช้อนอุ้มร่างอวบอ้วนของณัชชาวี เขาหยัดกายลุกขึ้นยืน และโบกมือเรียกกาดคู่ใจ ของที่สั่งได้ครบไหม เอามาสิ ขอกุญแจรถยนต์ด้วย ฉันจะขับเอง ลุงคะ ไม่ต้องเอารถไปหรอก บ้านดีมาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้างนี่เอง รถยนต์เข้าไม่ได้ และอีกอย่างดีมาจะไปหามัม อยู่ในตรอกตรงนั้นเองค่ะ นิ้วอ้วนป้อมชี้ไปข้างหน้า ริมฝีปากอิ่มย้อยขยับพูด และชายหนุ่มพยักหน้ารับด้วยดี เดินตามมาแล้วกัน อย่าลืมของที่สั่งล่ะ ดิมิทรีย้ำแล้วย้ำอีก เขาเพิ่งรู้สึกว่าการมีเด็กๆก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่อ เมื่อเด็กคนนั้นทำให้เขาสบายใจ และอารมณ์ดียิ้มได้มากกว่าหลายๆปีที่ผ่านมา ขบวนเดินทางนำหน้าด้วยคนตัวใหญ่ใส่สูทเต็มยศ แต่มีเด็กหญิงหน้าตาน่ารักอยู่ในอ้อมกอด และมีกาดหน้าเรียบกริบเดินตาม สองมือของพวกเขาหอบหิ้วถุงใบใหญ่ๆหลายถุง ทุกสิ่งเป็นของที่ดิมิทรีเตรียมไว้ให้นัชชาวี มีทั้งชุดเด็กน่ารักน่ารัก กระเป๋า รองเท้า และกล่องขนมอร่อยๆ เป็นความผูกพันที่เกิดขึ้นปุบปับ เขาอยากให้และให้ แบบไม่เสียดมเสียดาย ยิ่งดวงตาสีเดียวกันเบิกกว้าง ยามเห็นสิ่งของก้นถุง แววตาเต้นระยิบระยับ ชายหนุ่มก็ยิ่งรู้สึกยินดี อากาศเย็นๆรอบตัว ชายหนุ่มจึงกระชับอ้อมแขนให้แน่นขึ้น เขาเดินไปตามคำบอกเล่าของเด็กหญิง จนถึงตรอกแคบๆที่ไม่เคยเยี่ยมไกลเข้าไปเลยสักครั้ง บรรยากาศด้านนี้แตกต่างกับฝั่งตรงข้ามที่เป็นที่ตั้งของเบนิคอฟมอลลิบลับ ที่นี่ดูโทรมๆตามสภาพ มีผู้คนเดินไปเดินมา และแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าเก่าๆปอนๆ ชายหนุ่มเบ้ปาก เขาเริ่มเป็นห่วงเด็กหญิง เพราะสภาพความเป็นอยู่น่าเป็นห่วง กลัวจะเกิดอันตรายกับเจ้าหล่อน เดินเข้ามาไม่ลึกนัก เขาเห็นร้านขายของเล็กๆ ตั้งเรียงรายชิดกำแพงตึกด้านหนึ่ง มีคนงานยืนต่อแถวและรอรับสินค้า กลิ่นหอมๆของแป้งทำขนมชนิดหนึ่งส่งกลิ่นฟุ้ง แต่เขาไม่เคยกินก็แค่นั้น ลุงลุงปล่อยดีมากค่ะ ถึงร้านมัมแล้ว ขอบคุณค่ะ บายบาย ร่างอวบอ้วนดิ้นคลุกคลัก เธอขอลงไปยืนบนพื้น เมื่อถึงร้านของมารดาตัวเอง ได้ได้ไม่ต้องวิ่งนะ เดี๋ยวหกล้มไปเจ็บตัวเปล่า ค่ะ บายค่ะลุง ดีมากไปลา ๆ เมื่อมาถึงที่เด็กหญิงแทบจะไม่สนใจเขาเลย เธออยากจะไปหามารดา และรีบวิ่งหลุนๆตรงไปหา มาม ดีมากไปเที่ยวห้างฝั่งนู้นมา เก่งเปล่า นีรนาทแทบจะทำไม้พายเกลี่ยแป้งทำเครปหลุดมือ ลูกสาวตัวน้อยวิ่งหลุนๆตรงมาหา ที่สำคัญเธอบอกว่าไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าคนเดียว แถมกลับมาในเสื้อผ้าแปลกตา นัชชาวีบุตรสาวไม่เคยมีชุดสวยๆแบบนี้ใส่ เมื่อเธอมั่นใจว่าชุดที่นัชชาวีใส่มันแพงจนเธอไม่กล้าจับ ดีมาก มัมจ๋า อย่าโกรธดีมากเลยนะ ดีมากกลับมาแล้วไง รอยยิ้มประหลาะกับดวงตาออดอ้อนทำให้นีรนาทโกรธไม่ลง แต่หากเธอยอมให้ มันต้องมีครั้งต่อไปแน่ๆ บอกคุณตาหรือเปล่าว่าลูกจะไปเที่ยวห้างสรรพสินค้า นีรนาทพยายามเลี่ยงที่จะเอ่ยชื่อห้างนั้น มันทำให้เธอเจ็บแปลบๆทุกครั้งที่นึกถึง ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีก็ตาม ตาจ๋าหลับมา ดีมากเลยกระชิบบอก แต่ดีมาบอกนะคะ ไม่ได้ไปโดยไม่ขอ เจ้าตัวแก้ตัวเสียงอ่อยๆ เมื่อรู้ดีว่าตัวเองทำผิดและอาจจะถูกลงโทษ ขอมัมขายของก่อน แล้วเราค่อยคุยกัน มัมเตรียมขนมไว้ให้ กินไปเงียบๆก่อนไป นีรนาทพยายามข่มใจ โวยวายไปก็ไม่เกิดประโยชน์ ลูกอาจจะเสียขวัญ เธอเลี้ยงนัชชาวีด้วยการมีเหตุผล เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆสอน เพราะเด็กฉลาดแกมโกงอย่างลูกสาวเธอ คงมีเหตุผลขัดง้าง มันช่างเข้มข้นเหมือนสายเลือดของผู้ชายคนนั้นเสียจริง ความฉลาดแกมโกงถูกถ่ายทอดมาทางสายเลือด และนัชชาวีรับไว้เต็มๆ ดิมิทรีเบนิคอฟผู้หญิงคนนั้น คนที่สาละวนอยู่หน้าเตาไฟ เธอกำลังทำอะไรบางอย่างที่ส่งกลิ่นหอมกรุ่น และเธอดูคุ้นตา ดิมิทรีพยายามจ้องมอง แต่มันไกลเกินกว่าจะเห็น จึงขยับเข้าไปใกล้อีกนิด และเริ่มเขม่นมองลูกค้าที่ต่อแถวยาวเหมือนราคาคุยของหลานสาวคนใหม่ แต่ทำไมมันมีแต่ผู้ชายวะ หัวตาของชายหนุ่มกระตุก เขาเบ้ปากเมื่อพอจะเข้าใจ แม่ค้าสาวสวยมักจะขายดี โดยเฉพาะผู้ชาย เมื่อที่พอจะคะเนได้ สวดทรงมัมของหลานสาวก็ไม่ใช่ย่อย อกเป็นอก เอวเป็นเอว รอยยิ้มหวานฉ่ำกับเสียงหวานๆที่เอ่ยถาม ไม่แปลกที่ลูกค้าจะติดใจ ไปซื้อไอ้นั่นมาลองกินหน่อยสิ อร่อยสมราคาคุยของตัวแสบไหม ชายหนุ่มชี้มือไปยังร้านขายของเล็กๆ ที่เด็กหญิงหายเข้าไปในนั้น ครับ ลูกสมุนหนุ่มสองคนเดินไปทำตามคำสั่ง เขาโบกมือให้เด็กหญิงที่ยิ้มแป้นอยู่ในร้าน และกำลังกินขนมงุบงับแก้มป่องๆ มาม สองคนนั้นให้พิเศษนะคะ ลุงบอกว่าถ้าทำอร่อยจะให้ไปขายในห้างนู่น นัชชาวียิ้มแป้น เธอโบกมือตอบกลับเมื่อคนที่ต่อแถวสองคนสุดท้ายคือคนของคุณลุง นีรนาทเงยหน้าขึ้น เธอมองตามนิ้วของบุตรสาว และเห็นลูกค้าใหม่หน้าตาไม่คุ้น เขายืนรออย่างสงบโดยยังไม่ได้สั่งอะไร แต่กลับรู้จักกับบุตรสาวเธอ ลุง ใคร วันนี้เธอมีเรื่องต้องอบรมนัชชาวีชุดใหญ่ ถึงลูกจะฉลาด แต่เขาก็ยังเป็นเด็กอายุสี่ขวบไม่ทันเล่ห์ของผู้ใหญ่อายุมากกว่า และอาจจะโดนหลอก ผมเอาทุกอย่างครับ แบบไหนอร่อยจัดมาเลยครับ ทั้งหมดสิบชิ้น เมื่อถึงคิวของสองคนที่ลูกสาวย้ำนักหนา เขาสั่งเสียงเรียบๆ แอบขยิบตากับตัวแสบของเธอด้วย นีรนาทได้แต่ถอนใจ เธอผ่อนลมหายใจออกมาช้าๆ และลงมือทำงานตรงหน้าต่อ พยายามข่มอารมณ์โกรธไว้สุดฤทธิ์ เรียบร้อยค่ะ เธอส่งเครปให้อีกฝ่ายรับสตางค์และทอนเงินส่วนเกินกลับไป เช็ดคราบแป้งกับผ้ากันเปื้อนด้านหน้า แล้วจึงหมุนตัวกลับมามองบุตรสาว เอาล่ะ ไม่มีคนแล้ว ดีมามีอะไรอธิบายให้มัมฟังไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องลุง ว่าไงคะ มัมรอฟังอยู่ ดีมาขอโทษมัมค่ะ ดีมาแค่ไปเที่ยวฝั่งนู้นเอง อีกอย่างดีมาก็กลับมาแล้วไงคะ มันไม่ใช่แค่หนีไปเที่ยวนะคะ แต่หนูไปโดยไม่มีใครไปด้วยเลย แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้น มัมจะทำยังไง นีรนาทพูดเสียงสั่นๆ หากบุตรสาวเป็นอะไรไป มีอุบัติเหตุ หรือถูกคนแปลกหน้าจับตัวไป นีรนาทไม่อยากคิด เธอจะอยู่ได้ยังไง ดีมากขอโทษค่ะ ดีมากจะไม่ทำอีกแล้ว อีกข้อนะดีมามัมเคยสอนว่ายังไงคะ ห้ามรับของของคนแปลกหน้า แล้วหนูรับของพวกนี้มาทำไมคะ เธอชี้นิ้วไปที่กระโปรงชุดสวย หลังข่มกลั้นก้อนสะอื้นเก็บไปไว้ที่เดิม ชุดเก่ามันเลอะค่ะ ลุงเลยซื้อมาเปลี่ยนให้ อีกแล้วนะ ลุงเขาเข้ามาเกี่ยวข้องกับลูกสาวของเธอบ่อยไป เขาเป็นใคร ที่สำคัญเขามีสิทธิ์อนุญาตให้เธอเข้าไปเปิดร้านขายในห้างได้ แสดงว่าเขาต้องเป็นคนสำคัญพอดู ลุงของดีมาอยู่ไหนคะ มัมอยากจะคุยกับเขาสักหน่อย เมื่อตัวต้นเหตุมาให้เฉ่งถึงที่ เธอก็ขอจัดการเสียหน่อย ไม่อย่างนั้นตัวแสบของเธอจะได้ใจ และแอบหนีไปหาเขาบ่อยๆจนเกิดอันตราย นัชชาวีเลื่อนตัวลงจากเก้าอี้นั่ง เธอทะเลตัวลงมา และวิ่งตุบตับไปผลักประตูร้านด้านข้าง โบกมือและส่งเสียงเรียกดิมิทรีที่ยืนอยู่ไม่ไกล ลุงคะ มัมดีมาอยากคุยด้วยค่ะ นีรนาทมองตาม เธอใจหายวูบ แผ่นหลังคุ้นตา ลักษณะก็คุ้นๆ แต่ไม่น่าเป็นไปได้ พระเจ้าคงไม่โหดร้ายกับเธอนักหรอก เสียงภาวนาและร้องขอความเห็นใจดังสะท้อนอยู่ในอก และดูเหมือนว่าท่านจะไม่ฟังคำวิงวอนของเธอเลย เมื่อเขาผู้นั้นหมุนตัวกลับมา ดิมิทรีเบนิคอฟ พระเจ้า หัวใจของเธอหล่นไปกองอยู่แทบเท้า หัวเข่าอ่อนยวบ จนต้องหาที่พยุง ก่อนที่จะทรุดฮวบลงไปกองที่พื้น ไม่ ไม่จริง โลกมันกลมเกินไปแล้ว เธอจะทำอย่างไรดี เธอควรทำตัวแบบไหน เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายรู้ว่าเธอกำลังกลัว ดิมิทรีเองก็เช่นกัน เมื่อหลานสาวคนใหม่โบกมือเรียก ชายหนุ่มเดินเข้าไปหาโดยที่ในมือของเขายังมีขนมหน้าตาแปลกๆ แต่รสชาติดี ติดมือไปด้วย อันนี้อันที่สอง เพราะอันแรกเขารับประทานหมดไปแล้ว หอมหวานมัน เป็นขนมที่กินได้เพลินๆ จนหมดลงไปแบบไม่รู้ตัว แถมคนทำยังเป็นคนคุ้นเคย คนคนเดียวกันที่เขาซุกไว้ในซอกมุมหนึ่งในหัวใจ และไม่สามารถสะบัดหรือขับไล่เจ้าหล่อนออกไปได้ ใหญ่ผู้หญิงใจเด็ด ลูกสาวอีวานโบริส นีรนาถโบริส สวัสดีนิชา ไม่เจอกันนานเลยนะ ลุงรู้จักมามด้วยเหรอคะ นัชชาวีถามเสียงใส เธอมองดิมิทรีสลับกับมองมารดา อืม รู้จัก รู้จักดีด้วยค่ะ ดีมาก เข้าไปกินขนมข้างในนะคะลูก ขอมัมคุยกับลุงคนเดียวได้ไหมคะ นีรนาทขอร้องแกมบังคับ และได้รับความร่วมมืออย่างดีจากบุตรสาว เมื่อเจ้าตัวเดินกลับไปที่ร้าน โดยมีกาดเดินตามพร้อมกับถุงหิ้วในมือ เจอกันอีกทีทุกสิบโมงเช้าของวันอังคาร พฤหัสบดี และวันเสาร์นะคะ แล้วเจอกันค่ะ